ครับเมื่อวันจันทร์ที่ 6 ธันวาคม 2565 นะครับ
สระบุรีอยู่ดีมีความสุขพระเจ้ากรมสมเด็จและคณะผู้บริหารโรงเรียนหนองเพื่อทดแทนอาคารเรียนไม้หลังเก่า โดยมีในผลดำธรรม รักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิเรศวรมหาราชโดยในผลทหารตำรวจและประสบบริเวณถนนหน้าเทศบาลตำบลป๊อกแป๊กตำบลท่าจานตำบลหนองไฟโตอำเภอ นางอัคนาที่ความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนใน สระบุรีจัดพิธีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาโครงการบรรพชาอุปสมบท99อุปสมบท99 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลตำบลหนองควายโตอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นประธานสงฆ์
รีค่ะ โดยเฉพาะท่านนายอำเภอซึ่งได้ ในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะเรามีการจัดหารายได้ 42,200 บาทค่ะซึ่งจะนำรายได้ในส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ในสาธารณะ และได้นำเงินสงเคราะห์ผู้ป่วย2รายรายละ 1,000 บาทค่ะ
กาชาดนะครับที่จะต้องมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไป ครับ
3,623.99 ล้านบาท เบิกจ่ายไปแล้วร้อยละ 31.